นายชนุชตราน้ำตาตกเลิกเคลลี่ ธนะพัฒน์ รับเข่าอ่อนใจหวิว อดีตสามีเก็บของย้ายออกจากบ้าน พร้อมแจงสัมพันธ์เต้วิศรัตน์หลังคนจับตาเป็นมือที่สาม เล่นเอาหลายคนจับตามองเลยทีเดียวสำหรับกรณีการเลิกลาของเคลลี่ ธนะพัฒน์และนายชนุชตรา หลังแต่งงานกันได้สองปี แม้ฝ่ายชายจะออกมายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของมือที่สาม แต่กลับมีชื่อของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ ทั้งนางเอกสาวแคทริยา อิงลิชและเต้วิศรัตน์ ล่าสุด นายชนุชตราได้ถือโอกาสออกมาเคลียร์ให้ฟังจากปากชัดๆเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้เผยว่า เรื่องของนายกับพี่เคลลี่เป็นเรื่องจริงค่ะ ตามที่พี่เคลลี่พูดเลย เราแยกกันอยู่แล้ว สภาพจิตใจยังเสียใจอยู่ แต่ก็โอเคขึ้นในระดับหนึ่ง ก็ได้ฟังที่พี่เขาพูดค่ะ ตามอย่างที่พี่เขาบอกเลยค่ะ เราเสียใจกันทั้งคู่ เราไม่เสียดาย เพราะเราทำกันแบบเต็มที่แล้ว นายมีครอบครัวที่ดี ผู้ใหญ่ที่เข้าใจ เลยทำให้รู้สึกดีระดับหนึ่ง เราแยกกันอยู่มาสามเดือน ก็ได้เจอและพูดคุยกัน แต่พี่เขาคุยกับแม่ส่วนใหญ่ เราตกลงกันว่าให้พี่เคลลี่ออกมาพูดก่อน เพราะเขาเป็นผู้ชายและเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา สาเหตุก็เป็นไปตามที่พี่เขาบอกเลยค่ะ จริงๆ เรื่องช่องว่างระหว่างวัยก็มีส่วนด้วย ในเรื่องของความคิดทัศนคติก็ต่างกัน เราโตมาต่างครอบครัว พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันก็ได้เรียนรู้กันเลยค่ะ ตอนเป็นแฟนกัน เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอมาแต่งงานกันเลยมีจุดที่ต่างกัน เราปรับตัวและยอมรับในสิ่งที่แต่ละคนเป็น พยายามที่จะมาอยู่ตรงกลางแล้ว พยายามกันมาตลอดค่ะ เราพยายามกันทั้งคู่ ก่อนหน้านี้เราอยู่ด้วยกัน แต่ก็แยกห้องกันนอน ช่วยลดการปะทะกัน นายไปนอนกับคุณแม่ เพราะก่อนแต่งงานนายก็นอนกับคุณแม่มาตลอด เป็นเรื่องที่เราสองคนตกลงถอยออกมาคนละก้าวดีกว่า แม้เราจะยังไม่ได้เป็นสามีภรรยา แต่ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ระหว่างสามปีที่คบกัน มันมีจุดที่ไม่ชอบบ้าง แต่ตอนเป็นแฟนเรามองแค่เรื่องความรัก แต่พอแต่งงานเราก็มองข้ามไกลกว่าเดิม เป็นเพราะเรื่องที่ไม่มีน้องด้วยหรือเปล่า ไม่มีส่วนค่ะ คือตอนแรกเราอยากมี แต่พอใช้ชีวิตร่วมกัน เราก็เลยคิดว่าพักไว้ก่อนดีกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็เป็นแบบทุกวันนี้ค่ะ เพราะเราทำดีที่สุดแล้ว เพียงแค่ตอนนี้ไม่มีเขาอยู่แล้ว โอกาสการกลับมาอยู่ด้วยกันอีก ไม่ทราบเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคตด้วย พี่เคลลี่ก็ยังอยู่ในใจหนูเสมอ ของพี่เคลลี่ก็ยังมีเหลืออยู่ในบ้านค่ะ วันที่พี่เคลลี่มาเก็บของ นายถ่ายละครพอดี ไม่ได้อยู่ด้วยค่ะ แต่พอกลับมาก็ไม่มีของเขาแล้ว รู้สึกหวิวๆขาอ่อน เพราะปกติเราเคยมี อยู่ด้วยกันตลอด แต่วันนี้มันไม่มีแล้ว ส่วนเรื่องมือที่สามไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ทั้งนายและพี่เคลลี่ยืนยันได้เลย กับพี่เต้ที่เราไปคอมเมนต์รูปหัวใจ เราเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ ที่คนสังเกตเห็นกดไลค์ นายก็กดให้ทุกคนนะ คอมเมนต์แบบนี้ทุกคน ทั้งเพื่อนผู้ชายและผู้หญิง ยืนยันไม่มีแน่นอนค่ะ ส่วนข่าวพี่เคลลี่กับพี่แคท นายเห็นข่าวแล้วค่ะ พี่เขาถ่ายละครด้วยกันและสนิทกัน นายก็เชื่อตามที่พี่เขาบอกเลยค่ะ ยืนยันได้ว่าไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะ ที่ผ่านมาเราเชื่อใจกันตลอด พี่เคลลี่ไม่เคยทำให้เราไม่เชื่อใจ ถ้าเลิกกันไม่ใช่เรื่องมือที่สามแน่นอน เรื่องสมบัติเราไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันค่ะ เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส อยากบอกอะไรกับพี่เคลลี่ไหม นายก็อยากจะขอบคุณ ขอบคุณสำหรับเวลาห้าปีที่เรามีกัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตหนู มาเป็นความรักของหนู อยากให้พี่ดูแลสุขภาพด้วย อย่านอนดึก ไม่ต้องโทษตัวเอง อยากให้รู้ว่า น้องคนนี้และครอบครัวน้อง ยังเป็นครอบครัวของพี่เสมอค่ะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยนะคะ อ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆค่ะ จากนี้ก็ต้อง move on ค่ะ ไม่ใช่เรื่องความรัก แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต ก็พักความรักไว้ก่อนค่ะ ลุยหน้าทำงานต่อเต็มที่ ครั้งนี้ทำให้ทัศนคติเรื่องความรักเปลี่ยนไปเลยค่ะ ชีวิตคู่ความรักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ ต้องมีความเข้าใจความเห็นใจที่ตรงกัน ส่วนความรักครั้งต่อไปยังไม่คิดถึงตรงนี้เลยค่ะ